สวัสดีครับ วันนี้พบกับเนื้อหา YouTube จาก Alchemist Trading กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ครับเนื้อหาที่ผมจะพูดถึงคือ Timing Management สำหรับเทรดเดอร์นะครับ เนื้อหานี้ครับเหมาะกับทั้งมือใหม่นะครับ และก็ทั้งมือเก่าที่เทรดมานานแล้ว แต่ยังประสบปัญหาในการจัดการด้านเวลานะครับ ก่อนอื่นจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่องทาง Facebook และช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้เนื้อหาจะเป็นไรไปดูกันนะครับ อธิบายให้ฟังเบื้องต้นครับ เรื่องของ Timing Management นั้น หมายความว่ายังไง เราจะพูดถึงอะไรกันในวิดีโอนี้เนาะนะครับ อธิบายทุกคนฟังแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งในปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่คนไม่ทราบกันก็คือเรื่องเวลาเนาะนะครับ หลายๆคนเนี่ยอยากจะเทรดตั้งแต่เช้าตื่นมาอยากเทรดช่วงเช้า จบงานช่วงสาย และช่วงบ่ายถึงกลางคืนก็พักผ่อนเนาะนะครับ ซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมครับตอบคือเป็นไปได้นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วหลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วการเทรดช่วงเช้าเนี่ยนะครับ มันเป็นช่วงที่เทรดยากยิ่งกว่ากลางคืนซะอีกนะครับคำถามคือทำไมถึงเป็นแบบนั้นเนาะนะครับทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ ตลาดเนี่ยนะครับมันแบ่งเป็น3 section หลักๆนะครับ มีเอเชียนะครับ เป็นตลาดญี่ปุ่น ตลาดจีนเนาะ ช่วงบ่ายตลาดลอนดอนเนาะ ก็คือตลาดยุโรปนะครับ แล้วก็ช่วงกลางคืนตลาดอเมริกาเนาะนะครับ ช่วง เช้าเนี่ยนะครับ มันเป็นช่วงที่ตลาดเปิดแค่ฝั่งเดียวนะครับ คือตลาดอะไร ก็คือตลาดเอเชียถูกไหม แต่เอเชียรวมไปด้วยอะไรบ้างเนาะ ก็จะมีออสถูกไหมมีนิวซีแลนด์เนาะ มีญี่ปุ่น มีจีนเนาะ นี่คือ 4 ตลาดที่เปิดช่วงเช้านะครับ แต่ถ้าทุกคนสังเกตดีๆจะเห็นว่าจริงๆแล้วช่วงเช้าเนี่ยเป็นช่วงที่กราฟเนี่ยวิ่งไม่ค่อยแรง นอกจากวิ่งไม่แรงแล้วยังมีปัญหาเรื่องของการที่บางทีเราเทรดไปแล้วกราฟเบรกแล้ว โอเค เราหาจังหวะเพื่อ follow การเบรกนั้นๆไป ปรากฏว่าการเบรกนั้นๆ เป็นการเบรกที่ไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ นะครับทำให้บางทีแล้วกราฟเนี่ยวนกลับมาที่จุดเข้าของเราก็มี หรือกราฟเนี่ยวิ่งไปกิน SL เมื่อตลาดเข้าสู่อีก session หนึ่งก็มี นะครับ ซึ่งเรื่องนี้คือเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้สำคัญมากคือเรื่องของเวลานะครับทำไม เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จหลายคนเลือกที่จะไม่เทรดช่วงเอเชีย ทำไมเทรดเดอร์ที่เทรดจริงจังหลายคนเทรดเฉพาะช่วงอเมริกานะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมนะครับ ว่าสาเหตุหลักๆแล้วนั้นมาจากอะไรนะครับ สาเหตุหลักๆแล้วนะครับ ต้องอธิบายดังนี้เนาะนะครับ ช่วงบ่ายถึงกลางคืนนะครับ หรือช่วงที่เป็นเวลาไทยเป็นตลาดยุโรปกับตลาดอเมริกาเนี่ย อย่างแรกครับ มีความผันผวนค่อนข้างสูง นั่นหมายถึงว่ามันเป็นได้ทั้งโอกาสและทั้งความเสี่ยงถูกไหม แต่ในเรื่องของ volatility เนี่ยคือความผันผวนเนี่ย เมื่อมีระยะที่วิ่งมากนะครับ มี volume ที่เข้าไปมาก ก็ทำให้โอกาสที่กราฟเนี่ยนะครับ จะวิ่งไปแล้วเกิดการเบรกจริง หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันดูเป็นไปได้จริงมากยิ่งขึ้นเนาะนะครับ อ่ะ2ครับ การเทรดช่วงบ่ายช่วงกลางคืนเนี่ยเมื่อมี volume หรือมี liquidity ที่ข้อ3เนี่ยเพียงพอ โอกาสที่กราฟเนี่ยจะวิ่งไปแล้วยืนได้ณจุดๆนั้นเนี่ยก็มีมากขึ้นนะครับ หลายคนเนี่ยไม่ทราบว่าจริงๆแล้วถ้าเราไปเทรดช่วงเช้ากราฟเบรกช่วงเช้าอยู่ดีช่วงบ่ายปุ๊บอ้าวกราฟไปอีกทางเสียงั้น เกิดขึ้นได้เพราะอะไร เพราะไม่มีสภาพคล่องเพียงพอเท่านั้นเอง เมื่อมีคนซื้อคนขายตลาดเดียวกัน เขาก็อยากจะปิดกำไรภายในวันเช่นเดียวกันเนาะทำให้ไม่มีแรงคาน ไม่มี bid offer มากเพียงพอที่ทำให้กราฟพุ่งไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง demand supply ก็เล่นอยู่ในตลาดนั้นกันเองนะครับ สังเกตได้ไงว่าช่วงบ่ายเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ตลาดเอเชียเนี่ยก็ยังเปิดอยู่นะครับ ตลาด ยุโรปเนี่ยเพิ่งเปิดสดๆทำให้กราฟเนี่ยจะเริ่มมี movement เพราะเป็นช่วงที่ตลาด 2 ตลาดนั้นเปิดพร้อมกันเป็นต้นไป นะครับ เมื่อมี 2 ตลาดเปิดพร้อมกันทำให้คนซื้อขายก็มากกว่าเดิม กราฟก็เป็นไงวิ่งแรงกว่าเดิมเนาะนะครับ ทีนี้ครับ อีกเรื่องที่เราต้องยอมรับคือจริงๆ แล้วตลาดต่างๆนะครับ เวลาสร้างเทรนนั้นส่วนมากแล้วต้องยอมรับว่าไม่ได้มีเทรนกันช่วงเช้านะครับ ผมเองจากประสบการณ์แล้วกันเนาะนะครับ ขอไม่อ้างอิงอะไรนอกจากประสบการณ์ตัวเองนะครับ ผมเนี่ยเทรดมาตั้งแต่สักประมาณปี 2016 เนาะนะครับ มีอยู่เพียงไม่กี่ครั้งนะครับ ที่ช่วงเช้าในกราฟวิ่งแรงจนเรารู้สึกว่าอุ้ยทำไมวิ่งแรงขนาดนี้เนาะนะครับ มีเหมือนกันแต่มีน้อยมากเนาะนะครับ ด้วยสาเหตุหลักๆที่ว่าบางวันนั้นอ่ะมันเป็นวันที่จีนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยทำให้ทองคำเนี่ยมีราคาลงด้วยความรุนแรงค่อนข้างสูงเนาะแต่หลังจากนั้นเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยผมเองจะไม่ค่อยได้เจอข่าวอะไรแรงๆอีก ยกเว้นแต่ว่าบางทีแล้วนิวซีแลนด์มีการประกาศตัวเลข หรือออสเตรเลียมีการประกาศตัวเลขคู่ที่เป็น minor pair เช่น GA ENZD พวกนี้ก็จะมีการวิ่งแรงบ้างเป็นบางครั้ง แต่ไม่ใช่ตลอดนะ ผมขอ remark ตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเทรนส่วนมากถ้าเอาเวลาปกติที่มีการวิ่งปกติเนี่ยเทรนส่วนมากมักจะไม่เกิดเลยจริงๆนะครับ ในช่วงเช้าและช่วงบ่ายนะครับ พูดอย่างนี้ให้ฟังแล้วกันเนาะนะครับ จะได้แบบว่าไม่รู้สึกว่าผม bias มากจนเกินไปเนาะนะครับ ทีนี้พอเริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ เทรนมันเกิดช่วงคืนอันนี้สิ่งที่เราทำต่อไปคืออะไร เราก็ต้องหาจังหวะที่จะเข้าถูกไหม ซึ่ง เราจะหาจังหวะเข้าก็คือช่วงบ่ายช่วงกลางคืนเท่านั้นเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างของกราฟจริงๆว่า เอ้ยทำไมถึงต้องเทรดแค่ช่วงบ่ายช่วงกลางคืนทำไมเราเทรดช่วงเช้าไม่ได้เหรอ เพราะอะไรนะครับ ผมจะพูดให้ฟังแบบนี้ เดี๋ยวไปดูกันเนาะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครอยากคิดเองได้ เทรดเองเป็นเนื้อหาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ อย่าลืม Alchemist Trading Course นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามทำเป็นเหมือนการเอากราฟปัจจุบันเนาะนะครับ มาสอนเป็นเลคเชอร์ให้ฟังมากขึ้น แต่ไม่มีการบอกสัญญาณซื้อขายนะครับ ไม่มีเลยนะครับ เราจะพยายามเอากราฟมาให้ดูนะครับ และพยายามบอกนักเรียนว่าต้องไปทบทวนในวิดีโอไหน เพื่อให้เข้าใจว่าเนื้อหาต่างๆนั้นมาจากวิดีโอไหนจะได้เข้าใจการเทรดยิ่งขึ้น ตรงนี้เป็นส่วนที่เราทำเสริมมาให้เนาะ นอกจากนั้นยังมี quiz ต่างๆ เพื่อเช็คความเข้าใจของนักเรียนด้วยว่าสิ่งที่เรียนเข้าใจนั้นถูกหรือผิดนะครับ เพราะเป้าหมายของเราคือให้ทุกคนเรียนไปที่สุดท้ายเนาะนะครับจะแล้วใครอยากเป็นครอบครัว Alchemist Trading นะครับ อย่าลืมสมัครแล้วมาเจอกันนะครับอ่ะไปต่อครับ ผมอธิบายให้ทุกคนฟังอย่างนี้แล้วกันนะครับ ตลาดเนี้ยนะครับ มันมีสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่ทราบที่ผมพูดไปเนาะนะครับ ว่าจริงๆแล้วกราฟเนี่ยเวลาวิ่งมักจะมี volume หรือมักจะมันเทรนแค่ช่วงบ่ายหรือช่วงคืน ตรงนี้ในหน้าจอนะครับ ผมได้ใส่ indicator หนึ่งเนาะชื่อ Session London New York Asia ใส่มานะครับ โดยช่วงสีขาวเนี่ยนะครับ จะเป็นช่วงตลาดของเอเชียนะครับ เราจะสังเกตได้ว่า เอ้ย ถ้าเราลองย้อนดูเนาะ อันนี้เป็นทองคำนะ เราจะเห็นได้ว่าเวลาตลาดวิ่งเนี่ย เริ่มวิ่งแรงๆเนี่ย จะเริ่มวิ่งลอนดอนเห็นไหม สีเหลืองคือลอนดอน ตรงที่เป็นสีส้มๆเนี่ย คือส่วนที่เป็นทับกันระหว่างลอนดอนและอเมริกาเนาะนะครับ สังเกตได้เลยว่าเนี่ย มันจะมาแรงๆเนี่ย คือช่วงประมาณทุ่มหนึ่งเป็นต้นไป คือช่วงที่แบบว่าตลาดอเมริกา ตลาดยุโรปเปิดพร้อมกัน แต่ถ้าจะเอาตอนที่ช่วงมี volume เนี่ย กราฟเนี่ยจะเริ่มมีแท่งใหญ่ๆ เห็นไหม ส่วนมากจะไปเกิดช่วงไหน ช่วงที่เป็นเริ่มยุโรปถูกไหมนะครับ ช่วงที่แบบว่าเป็นของเอเชียเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีแท่งยาวๆเท่าไหร่ หมายความว่าอะไร หมายความว่าจริงๆแล้วช่วงเช้าเนี่ยผมต้องพูดตามจริงว่า เอ้ย ถ้าพักได้ พักดีกว่า เอาเวลาไปทำงานต่างๆที่ค้างค้างให้เสร็จ แล้วค่อยมาเตรียมตัวเทรดในช่วงกลางคืน จะดีที่สุดนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องเฝ้าตลอดเวลานะ ผมอธิบายให้ฟังแบบนี้ คุณเทรดแค่ช่วงที่มี volume ก็พอแล้วนะครับ อย่างผมเนี่ย routine ปกติของผมเนี่ยจะเป็นช่วงเช้าเนาะ ตื่นมาถ้าวันไหนมีไปส่งแฟนทำงานก็จะไปส่งแฟนทำงานเนาะ กลับมาถึงบ้านประมาณ9โมงเนี่ยครับ ก็ส่วนมากถ้าไม่มีนักเรียนถามอะไรก็จะไปงีบเนาะ แต่ส่วนมากจะหนักไปทางงีบมากกว่า แล้วก็ตื่นมาประมาณเที่ยงๆเนี่ย ก็จะเริ่มตื่นมาตอบนักเรียนที่นักเรียนถามมาเนาะนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายๆเงี้ยครับ เราก็จะมาเริ่มเช็คแล้วว่า เอ้ย มีตัวไหนบ้างที่อาจจะเกิดสัญญาณตามระบบที่ใช้เนาะนะครับ ซึ่งผมเองก็มีระบบอยู่ประมาณ 3-4 ระบบเนาะนะครับ ก็จะพยายามเช็คดูซิว่า เอ้ย มีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะครับ ที่ระบบเหล่านี้จะได้ใช้งานในช่วงบ่ายวันนั้น ถ้าหากไม่มีเลยนะครับ ผมก็จะพยายามย้าย time frame ไป และพยายามไล่ดูแต่ละอย่างว่า พอจะมีระบบไหนที่สอดคล้องกับการที่จะทำให้ผมได้เทรดในวันนั้นหรือไม่ ถ้ามันไม่มีเลยนะครับ ผมจะพยายามข้ามไปแล้วก็อ่ะโอเค ไปดูตัวอื่นแทนนะครับ แต่อย่างน้อยแล้วเนี่ยนะครับ ผมจะพยายามคัดให้ได้ว่าอย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยวันหนึ่งต้องมีสักคู่หนึ่งเนาะนะครับ อันนั้นคืออย่างน้อยนะครับ แต่ถามว่าบางวันไม่มีมีไหม ถ้าบางวันไม่มีผมก็ต้องไปลุ้นอีกทีตอนที่ตลาดเปิดนะครับ เพราะผมก็จะมีระบบ scalping ที่เป็นระบบ scalping time frame เล็กเนาะ ซึ่งไอ้พวกนี้เราต้องไปไล่ดู time frame เล็กแหละนะครับ มันไม่สามารถช่วยเรา time frame ใหญ่ได้เนาะนะครับ ประมาณนั้นอ่ะไปต่อเนาะนะครับ อย่างในภาพเนี้ยนะครับ อันตะเกียเป็นทองคำเนาะนะครับ ส่วนอันเนี้ยเป็น เป็นน้ำมันเนาะนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยเวลาเขาวิ่งแรงเนาะเนี่ยเขาจะมีโผล่เอเชียมาบ้างแหละนะครับ แต่สังเกตดีๆว่าไอ้พวกแท่งแดงยาวๆเขียวยาวเนี่ยนะครับ เห็นไหมมันมาช่วงคาบเกี่ยวระหว่างอเมริกากับ เมกากับ ยุโรปเนาะนะครับเห็นไหม สังเกตได้ว่า volume เนี่ยมันจะหนักมากในช่วงแบบตลาดเอเชียกับตลาดยุโรปกับอเมริกาเปิดพร้อมกันเนาะคุณจะเห็นได้ว่าช่วงสีส้มเนี่ยส่วนมากจะแรงเนาะถ้าสีส้มไม่แรงก็จะเป็นช่วงที่เป็น สีแดงเนาะสีแดงก็คืออเมริกาเปิดเพียวๆเนาะนะครับคุณจะเห็นแล้วว่าโอ้ช่วงนี้เป็นช่วงที่ตลาดแรงแน่นอนเนาะนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่า เนี่ยเป็นตัวอย่างชัดเจนว่าคุณรอเอเชียไปทั้งวันคุณจะเจอ sideway แบบนี้แท่งเล็กๆแท่งเล็กๆมีแท่งใหญ่โผล่บ้างถูกไหมกลับมาแท่งเล็กๆแล้วกลับมาแท่งเล็กอ่ะอันนี้มีแรงๆบ้างถูกไหม แต่เราต้องยอมรับว่าส่วนมากใช้คำว่าส่วนมากเนาะ ส่วนมากคุณนั่งเฝ้าไปคุณก็ไม่ทำอะไรอยู่ดีก็มันไม่มี volume ถูกไหม ไม่มี volume คุณเทรดไปคุณก็ต้องรอ และคำตอบคือ คำถามคือแล้วคุณต้องรอถึงเมื่อไหร่คำตอบคือคุณก็ไม่รู้ถูกไหม ฉะนั้นแล้วสิ่งที่ดีที่สุดคือการที่คุณเนี่ย หาความแน่นอนให้กับตัวเอง ความแน่นอนในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเทรดชนะแน่นอนนะหมายความว่าคุณแค่ดูกราฟ เฉพาะตอนที่น่าจะวิ่งหรือดูก่อนมันจะวิ่งก็พอ คุณไปดูก่อนนะเทรนมันก็ไม่เกิดอยู่ดีจริงไหมหลายๆคนจะเถียงว่าเอ้ย แต่ถ้าไม่ดูเนี่ยและ setup ที่ดีเราจะได้เข้าเหรอคำตอบคือผมต้องอธิบายอย่างนี้เนาะว่า setup ที่ดีที่เป็น setup แนวที่สามารถ limit ไว้ได้เนี่ยนะครับปกติแล้วส่วนมากมันก็จะแวะไปเยี่ยมโซนหรือแวะไป ทำให้เราได้เข้าเทรดเนี่ยก็ช่วงนั้นอยู่ดีเนาะซึ่งถ้ามันเป็นโซนอย่างเงี้ยส่วนมากคุณก็ limit ไว้ได้แต่แรกแล้วไงฉะนั้นแล้วเรื่องประเภทที่ว่าเอ้ยแบบมันจะไม่มองพลาดไปเลยผมว่ามันไม่ใช่ปัญหาเนาะแต่ปัญหาจริงๆคือการที่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยนั่งหน้าจอตั้งแต่เช้าถูกไหม อาจจะมีใครสอนมาไม่รู้แหละตื่นมาตี 5นั่งดูจอตั้งแต่เช้าจน 8-9 โมงเพื่อจะให้ได้เทรด แต่คุณจะดูไปทำไมในเมื่อดูไปคุณก็ไม่ได้เทรดอยู่ดีถูกไหมผมแค่จะบอกเฉยว่าเอ้ยถ้าเราต้องดูทั้งวัน ดูที่งานการไม่ได้ทำ แล้วผลลัพธ์ก็ไม่ออก สู้เราพยายามดูเฉพาะตอนที่มันน่าจะวิ่งหรือเตรียมตัวดูเฉพาะตอนที่มันน่าจะวิ่ง เราค่อย action นั้นจะดีที่สุดเนาะนะครับอ่ะ ไปต่อเนาะนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบผมพยายามพูดมานานนะแบบตั้งแต่ตอนไปออกไลฟ์กับพี่กัปตันหรืออะไรก็ตามผมพูดเสมอนะว่าช่วงเช้าเนี่ยผมไม่ได้เทรดเนาะนะครับดูไปมันก็เท่านั้นเนาะอ่ะอันนี้เป็นสินค้าที่มีความเฉพาะมากยิ่งขึ้นเนาะนะครับคือ เจอ30เนาะนะครับก็คือ DE 30 หรือ DAX ที่ผมเคยพูดแล้วผมเทรด สมัยก่อนเนาะนะครับตอนนี้ก็ยังเทรดอยู่นะอ่ะแต่ผมจะพูดให้ฟังเฉยว่าเอ้ยเนี่ยพอเป็นสินค้าที่ยิ่งมีลักษณะการวิ่งที่วิ่งเฉพาะตลาดเปิดชัดเจนอ่ะคุณจะยิ่งเห็นแล้วว่าเนี่ย คุณไปเทรดก่อนตลาดเปิดเขาคุณก็ได้ volume เล็กๆน้อยๆอย่างนี้เห็นไหม แต่พอตลาดอเมริกาเปิดปุ๊บโป้งเดียว เท่ากับไอ้ที่วิ่งมาเกือบทั้งวันหรือหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย ผมถึงได้บอกว่าคุณอย่าไป พยายามรอในสิ่งที่แบบคุณไม่รู้มันจะมาถึงเมื่อไหร่เนาะนะครับแต่กลับกันคือถ้าคุณรู้แล้วมันอาจจะมาถึงและคุณไปกดเนี่ยคุณจะสบายขึ้นเยอะเลยเพราะอย่างนี้มันผมต้องพูดตามตรงคือมันชัดเจนเนาะว่าเอ้ยมันมีสิทธิ์ที่มันจะถูกต้องอ่ะถูกไหม ไม่ใช่แค่สิทธิ์ที่จะถูกต้องนะสิทธิ์ที่มันจะวิ่งแรงและทำให้คุณมีโอกาสถูกต้องเพราะว่า เดี๋ยวผมจะให้ดูเพิ่มเติมตัวอย่างทีหลังเนาะว่าเอ้ยบางทีแล้วเราไปเทรดในช่วงแบบ ช่วงที่กราฟมันแบบยังไม่เป็น session เขาอะบางทีมันก็มีกราฟที่แบบวิ่งผิดทางเนาะอ่ะประมาณนี้อ่ะอย่างเงี้ยเนาะคุณจะเห็นเลยว่าเอ้ยถ้าคุณมานั่งไล่ดูกับผมชัดๆเนี่ยคุณจะเห็นแล้วว่า ช่วงนี้เขา sideway เนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ แม้จะเป็นช่วงที่เขา sideway เนาะนะครับ คุณจะเห็นได้ว่า บางครั้งเนี่ย volume มันต่ำแบบต่ำมากถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณดูเฉพาะ session เนี่ย เมกาวิ่งแรงถูกไหมเมกาวิ่งแรงถูกไหมเมกาวิ่งแรง ตรงนี้ เมกาวิ่งแรงถูกไหมส่วนมากมีเอเชียวิ่งแซมบ้างนิดหนึ่งถูกไหมยุโรปวิ่งแรงด้วย ผมแค่จะบอกเฉยว่าถ้าคุณจะเทรดนะครับคุณ ignore เอเชียไปได้เลย ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยแบบดูไม่ต้องบอกไม่ได้บอกว่าอย่าไปดูมันเลยเสียเวลานะแต่แค่จะบอกว่าเอ้ยการ ignore ในที่เนี้ยหมายความว่าพยายามลดทอน งานของเราให้ลดลงและไปโฟกัสกับการที่เราดูเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงและได้งานเท่าเดิมดีกว่า ไม่จำเป็นต้องดูทั้งวันเนาะนะครับอ่ะไปต่อนะ อ่ะอันนี้อีกตัวหนึ่งเนาะ NAS 100พอเป็นตัวเนี้ยสินค้าก็ยิ่งเฉพาะเข้าไปอีกคืออะไร NASDAQ ตลาดเขาเปิดตอนไหนเปิดตอนกลางคืนถูกไหมสังเกตดีๆ volume เข้ามากลางคืนถูกไหมมีเอเชียโผล่บ้าง volume มากลางคืนถูกไหม เอเชียโผล่บ้าง volume มากลางคืน ถูกไหมแต่เนี้ยเป็นแท่งเล็กถูกไหมอ่ะ volume มากลางคืน volume มากลางคืนคุณจะเห็นได้ว่าไอ้ช่วงที่เป็นแท่งแดงยาวๆแท่งเขียวยาวส่วนมากอ่ะมันเกิดขึ้นช่วงกลางคืน หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากเล่นและติดเทรนนะครับไม่โดน sideway ไม่ต้องรอนานเล่นกลางคืนเนี่ยตอบโจทย์นะครับผมไม่ได้บอกแค่ว่าคุณเทรดอย่างเงี้ย แล้วคุณจะแบบว่าได้เทรนทุกครั้งนะแต่ผมบอกว่าส่วนมาก volume มันเข้าช่วงกลางคืน การที่คุณลดภาระของตัวเองลงทำให้คุณเหลือแค่เวลา ในการดูกราฟแค่แบบสมมุติว่าคุณเวลาน้อยจริงๆไม่รู้ทำไงแล้วแบบแต่อยากเทรดอะคุณดูแค่อเมริกามันก็เพียงพอแล้วไง เพราะเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าเขาวิ่งมาทั้งวันถูกไหม ระยะยังไม่เท่ากับการดูแค่เนี้ย2ชั่วโมงเลยถูกไหม นะครับหลักๆแล้วอยากให้ทุกคนเข้าใจกันว่าอะไร ใช้คำว่าอะไรนะ อะไรก็ไม่ดีเท่ากับการที่ได้ลดภาระให้ตัวเองเนาะพูดอย่างนี้เลยเนาะนะครับ อยากให้จำไว้เลย คนส่วนมากผมเน้นย้ำอีกครั้ง คนส่วนมากยังไม่เข้าใจว่าการลดภาระเหล่านี้มันดีกับเรายังไงเนาะนะครับฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะครับทำไงก็ได้ถ้าจะทำลดภาระให้ตัวเราดูกราฟน้อยที่สุดนะครับ หลายคนเข้าใจคำว่า full time trader ผิดไป full time trader คือการใช้จ่ายเงิน จาก เงินที่ได้จากการเทรดไม่ใช่การใช้เวลาทั้งหมดในชีวิตในการนั่งดูจอ แบบนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับการทำงานออฟฟิศเนาะนะครับ ผมบอกก่อนว่าคำว่า full time trader เป็นคำที่คนเนี่ยใช้กันเกิดมากนะครับ ผมต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจใหม่ว่า คุณน่ะ อยากมาเทรดเพราะอยากมีอิสระในการใช้ชีวิตเนาะนะครับ แต่กลับกันถ้าคุณมานั่งเฝ้าจอทั้งวันและเครียดกว่าเดิมเนี่ย ผมบอกตามตรงว่าถ้าอย่างนั้นแล้วจะมาเป็นทำไมในเมื่อเป็นคนเทรดเนี่ยนะครับ อาจจะเทรดเสียก็ได้ ซึ่งไปๆมาเครียดกว่าเดิมอีกเนาะนะครับ เทรดเสียไม่พอถูกไหมแถมยังเสียเงินและไม่รู้จะเอาเงินจากไหนด้วยนะครับฉะนั้นแล้ว แถมยังต้องดูจอทั้งวันด้วยถูกไหมฉะนั้นแล้วผมบอกก่อนเลยว่า หากเป็นไปได้นะครับ เริ่มแก้พฤติกรรมของตัวเองซะตั้งแต่วันนี้นะครับ ดูเฉพาะยุโรปกับอเมริกาก็ได้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดถูกที่สุดนะครับ แต่ผมพูดให้ฟังได้ว่าเอ้ยถ้าคุณทำอย่างนี้ได้เบื้องต้นเนี่ย มันช่วยแก้ในเรื่องของเวลาว่างของคุณแน่นอนนะครับ นอกจากนี้แล้วคุณยังไม่ต้องหมกมุ่นกับมันทั้งเช้า มีเวลาโฟกัสกับงานนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยให้เสร็จก็ได้ แล้วกลางคืนเนี่ยค่อยมาเริ่มดูกราฟก็ได้ เห็นไหมแค่นี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วเนาะนะครับ ไม่จำเป็นต้องดูจอทั้งวันเลยเนาะนะครับ ไปต่อนะ ทีนี้ครับพอมาอยู่ตรงนี้นะครับ ผมมาสรุปให้ฟังนะครับว่าการเทรดช่วงกลางคืนเนี่ยมันดียังไง ข้อแรกครับ คุณไม่ต้องรอนาน คุณเห็นแล้วว่าช่วงกลางคืนที่ผมเปิดกราฟให้ดูหลายๆแท่งเนี่ยนะครับ กราฟมักจะวิ่งเป็นแท่งเขียวยาวแดงยาวเนาะนะครับ มันลดเวลาให้คุณนะครับ หลายๆคนเนี่ยอยากเทรดจบในวันถูกไหมโอ้แต่แบบไปเทรดช่วงเช้าช่วงแบบก่อนบ่ายอย่างเงี้ย กราฟวิ่งทียึบยับยึบยับแถม sideway บนล่างไปเรื่อยๆ อ้าวแล้วเมื่อไหร่จะได้ปิดกำไรอย่างเงี้ยถูกไหมเพราะมันวิ่งอยู่แค่นี้นี่หว่าทำยังไงได้ถูกไหมฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคืออะไร เอ้ย เทรดช่วงกลางคืน คุณรอน้อย คุณรอน้อยแค่นั้นไม่พอกำไรคุณยังเยอะด้วย ทั้งรอน้อย ทั้งกำไรเยอะ ระยะก็ได้นะครับ แล้วจะไปเทรดช่วงเช้ากับช่วงบ่ายทำไมนะครับ 2ครับ สังเกตง่ายๆครับ เป็นแท่งแบบนี้ส่วนมากเราไม่มีไส้ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเวลาเขายืนได้เนี่ยนะครับ เขามักจะไปเลย แล้วเขาเป็นแท่งเขียวยาว แดงยาว ไม่ค่อยมีแท่ง reject นะครับ มันช่วยให้คุณเนี่ยสามารถสบายใจได้มากขึ้น หากคุณตัดสินใจจะถือข้ามวันเนาะนะครับ อ่ะ ข้อที่3ครับ ส่วนมากแล้วถ้าเกิดการเบรกในช่วงกลางคืน ใช้คำว่าส่วนมากนะครับ ส่วนมากถ้าเกิดการเบรกในช่วงกลางคืน มักจะเป็นการเบรกที่เกิดขึ้นจริงนะครับ และเบรกเป็นการเบรกที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันว่าเอ้ยมันเป็นยังไงเนาะนะครับ อ่ะ ตัวอย่างเนี้ยมีทั้ง2อย่างในภาพเดียวกันเนาะ อย่างแรกคือตรงนี้ครับ อย่างเงี้ยคุณเห็นไหม แท่งเนี้ยคือแท่งที่มีหางยาวๆ แต่เป็นแท่งหางยาวที่เกิดขึ้นในช่วงเอเชียเนาะนะครับ กราฟเนี่ยมีการวิ่งขึ้นไปด้วยความรุนแรงวิ่งพุ่งขึ้นไปแตะข้างบนนะครับ แล้วก็ถูกเทขายลงมา หลายคนอาจจะเข้าใจว่าอ๋อนี่ไงเบรกแล้วจริงๆ น่าจะขึ้นต่อ เพราะตอนแรกเป็นแท่งเขียวยาวทีเดียว แต่ไปไปมาอาจถูกเทขายลงมาตามหลัง อาจจะเป็นด้วยการทำกำไร หรืออาจจะเป็นด้วยการปิด position หลังเพื่อก่อนปิดเพื่อก่อนข้าม session ก็ได้เนาะ เพราะว่าตลาดบ้านเขาปิดเขาก็ไม่สามารถทำการซื้อขายได้ถูกไหม ฉะนั้นตลาดเอเชียจะเป็นตลาดหนึ่งที่ค่อนข้างอ่อนไหวพอสมควร และอาจจะทำให้ทุกคนขาดทุนได้หากคุณดูแต่ตลาดเอเชียเป็นหลัก นี่คือสาเหตุหลักๆที่เกิดขึ้นเลยทีเดียวนะครับ ส่วน2ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในภาพนี้นะครับ ผมจะบอกให้ฟังว่าสิ่งก็คือเวลาเขาเบรกเห็นไหมเนี่ยเขาวิ่งมาทั้งวันเนี่ยเขาเพิ่งมาเบรกช่วงนี้ ซึ่งช่วงนี้คือช่วงอะไร ช่วงเมกาเนาะนะครับ หมายความว่าที่ sideway มาทั้งชาติเนี่ยนะครับก้อนเนี้ย หายไปในเวลาเพียงแค่ไม่กี่แท่ง ซึ่งเป็นไม่กี่แท่งที่เกิดขึ้นในตลาดอะไร ตลาดเมกาเนาะนะครับ แค่จะบอกให้ฟังให้เห็นภาพชัดเจนเฉยๆว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องเทรด session อื่นเลยจริงๆ นะครับ รอเทรดแค่อเมริกาเนี่ยคุณก็มีกินมีใช้แล้วผมพูดให้ฟังแบบนี้ละกันเนาะนะครับ ประมาณนี้ไปต่ออีกนิดนะครับ ใกล้จบแล้ววิดีโอนี้ค่อนข้างไม่ยาวมากนะครับ โอเคครับคำเตือนนะครับ ก่อนคุณจะไปปรับวิถีการใช้ชีวิตคุณเนาะนะครับ ผมใส่ไว้ก่อนข้อหนึ่งผมไม่ได้เขียนไว้นี่เนาะนะครับ ทุกคนเนี่ยนะครับอยากเป็นในสิ่งที่มันดีหมดแหละนะครับ บางคนอยากเป็น scalping ถูกไหม ไม่ผิดนะครับ อยากเป็น scalping ไม่ผิด นะครับ อยากเป็น day trader ไม่ผิดนะครับ อยากเป็นอะไรเนี่ยเป็นได้หมดเลยในตลาดนี้เนาะนะครับ มันไม่มีคำว่าผิดและถูกนะครับ แต่อยากให้คิด base จากความเป็นจริงว่า คุณ เหมาะกับสิ่งนั้นหรือเปล่านะครับ ผมพูดอยู่เสมอนะครับ เช่นสมมุติคุณเป็นหมอ เวลาขึ้นเวรคุณเนี่ยคือช่วงเช้าถึงช่วงบ่ายนะครับ แต่คุณไม่มีเวลาวางแผนเลยกลางคืนไปถึงปุ๊บคุณหวังว่าจะมานั่งหน้าคอมคลิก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 แล้วได้ตังค์เนี่ยมันเป็นไปได้ยากเนาะนะครับ แต่กลับกันถ้าคุณย้าย time frame มาเป็น time frame ที่ใหญ่ขึ้น พยายามเทรด H4 กับ Day 1 อย่างเงี้ยเนาะนะครับ แล้วก็พยายามหาโซนนะครับ แล้วก็limit ทิ้งไว้ การเทรดของคุณผลลัพธ์อาจจะเปลี่ยนไปมากๆเลยก็ได้เนาะนะครับนี่ผมยืนยันได้เนาะ มีนักเรียนผมหลายคนเนาะที่แบบว่าเรามานั่งคุยกัน เรามานั่งพบปัญหาว่าจริงๆแล้วปัญหาเริ่มจากการที่ว่าเขาพยายามฝืน การใช้ชีวิตและสภาพแวดล้อมตัวเอง นะครับ เช่น คนนี้ทำงานประจำทั้งวันเช้าจนเย็น นะครับสิ่งหนึ่งก็คือบางทีเห็นกราฟบ่ายๆสวยจังอยากเข้าเสร็จปุ๊บมีเวลาดูไม่ละเอียด โดนกิน stop loss เทรดแล้วผิดทางแบบนี้มันก็ไม่ตอบโจทย์ถูกไหมการว่าไอ้สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันดันใช้งานไม่ได้ซะงั้นนะครับเพราะว่าเราดันคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะดีอย่างนี้เนาะนะครับใช่แล้วข้อแรกที่ต้องเข้าใจเลยคือเอ้ยบางทีแล้วเนี่ยมันไม่ได้ดีขนาดนั้น นะครับ ไม่ดีขนาดนี้ในความหมายที่พูดถึงคือ เราอาจจะเห็นว่าคนอื่นทำนะแล้วมันดีนะครับแต่เราต้องหาจุดที่ดีที่สุดในจุดที่เรายืนนะ ไม่ใช่ว่าคุณพยายามแบบเห็นเขาเทรดช่วงเช้าได้ตังค์แล้วคุณไม่ว่างคุณก็พยายามไปเทรดช่วงเช้าได้ตังค์มันไม่ได้มันไม่ทำงานแบบนั้นเนาะนะครับ ใช่แล้วพยายามหาสิ่งที่เหมาะกับตัวเองนะครับถ้าเราเหมาะกับ day trade day trade ไปนะครับถ้าเราเหมาะกับ scalping นะครับพยายามหาจังหวะ scalping ที่ดีเช่นอาจจะเทรดช่วงเมกาเท่านั้นอาจจะเทรดลอนดอน breakout เท่านั้นเนาะนะครับโอเคมาดูคำเตือนข้อแรกครับข้อแรกคือให้จำไว้เลยว่าถ้าคุณเทรดนะครับในช่วง session ช่วงเช้านะครับคือช่วงแบบเอเชียเนี่ยให้ทำใจไว้ระดับหนึ่งว่าเอ้ยคุณอาจจะเจอ false break ได้นะ false break คือการเบรกปลอมๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทำใจไว้เลยนะครับน่าจะได้เจอแน่ๆนะครับ ข้อ2ครับ volume ที่เกิดในช่วงเอเชียเนี่ยให้คุณรู้ไว้แล้ว volume เอเชียเนี่ยมันน้อยนิดมากนะครับถ้าเทียบกับ volume ของอเมริกาแล้วก็ volume ของลอนดอนเนาะนะครับมันน้อยมากๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะเทรดแล้วต้องการจะได้แท่งใหญ่ๆเนี่ยอย่างที่บอกเนาะพยายามเทรดลอนดอนและอเมริกาและถ้ามันไม่ได้พยายามเทรดตอนที่2 session นี้ทับกันก็คือตอนประมาณทุ่ม2ทุ่มเป็นต้นไปเนาะ ลอนดอนเข้าช่วงบ่ายอเมริกาเข้าช่วงเช้า volume เข้าตู้มแรงมากเนาะนะครับแล้วก็จำไว้ครับข้อที่3ข้อนี้เป็นหนึ่งในข้อที่คนเนี่ยนะครับผมต้องบอกว่า จะบอกว่าคนละเลยมันก็ไม่ใช่เนาะนะครับต้องบอกว่าคนค่อนข้างรู้สึกว่ามันไม่ได้สำคัญมากกว่าเนาะก็คือ เรื่องของ จุดเข้านะครับผมพูด หลายครั้งเนาะนะครับว่าจุดเข้าที่ดีเนี่ยนะครับมันมักจะมาใน session ของ US session เนาะนะครับซึ่งอย่างที่บอกหลายคนไม่เชื่อนะครับพูดงี้เลยหลายคนไม่เชื่อแบบว่าอ้าวแล้วถ้าพลาดแล้วจะตกรถจะทำยังไง อธิบายให้ฟังอีกครั้งนะครับจุดเข้าที่ดีมักจะมาในอเมริกาเสมอนะครับ จากประสบการณ์เนาะที่เทรดมาหลายครั้งเนาะสมมุติว่ากำลังจะเข้า session อเมริกาเนาะและกำลังจะมีข่าวพอดีสมมุติกำลังจะมีข่าวเนาะสมมุติตอนนี้ทุ่มหนึ่งเดี๋ยววาดรูปให้ดู อันนี้เพิ่งเกิดเมื่อเดือน2เดือนที่แล้วเลยมั้งสมมุติกราฟมันพุ่งไปแล้วงี้เนาะ อย่างเงี้ยเดี๋ยวนะวาดยังไงดีเป็นงี้วันนั้นจำได้ว่าเป็น QM โอเค อย่างนี้กราฟพุ่งไปถึงงี้ละอยู่ดีข่าวออกปุ๊บกราฟกระชากลงมาอย่างเงี้ยถึงตรงเนี้ยที่อเมริกาแล้วดีดขึ้นไปเลย นะครับผมถึงได้บอกว่าถ้าคุณมอง setup ออกจริงๆเนาะ มันกลับมาหาคุณแน่เนาะนะครับถ้าเป็นไปได้ฉะนั้นแล้ว ถ้าจะเริ่มเทรดเนี่ยพยายามเริ่มจากการที่แบบว่าเราลองวางเทรด setup แบบ ให้ชัดเจนก่อน แล้วก็พยายาม entry ให้ได้ช่วงอเมริกาเป็นหลัก ผมค่อนข้างเชื่อจริงจังเนาะว่ามันจะช่วยคุณได้เนาะนะครับแล้วก็ นอกจากช่วยเรื่องเทรดแล้วช่วยเรื่องเวลาคุณจะมีเวลาว่างเยอะขึ้นในการจัดสรรเวลา 2 คุณจะดูจอน้อยลง มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นนะครับ 3 คุณจะมีเวลาไปทำงานที่เป็นงานของคุณจริงๆ เพื่อให้คุณมาสามารถมาสร้างอนาคตกับการเทรดได้เนาะนะครับ ผมฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าคุณตั้งใจทำมันให้ดี ทุกอย่างมันจะดีขึ้นตามชีวิตคุณเนาะนะครับสำหรับวันนี้ผมฝากไว้แค่นี้เนาะนะครับ อย่าลืมจัดการเวลาให้ดีๆเนาะเวลาสำคัญมากนะครับ ฝากไว้วันนี้ครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ